สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังที่กำลังรับชมรับฟังช่องเจศิ Channel มื้อนี้กะ สิเป็นเช้าวันที่สิบสองสิงหาเนาะค่ะก็เป็นวันแม่แห่งชาติค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดกลับบ้านบ่ค่ะ ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพเนาะค่ะ มื้อนี้แอดมินกะมี แนวทางตัวเลขจากผู้ใหญ่ใจดีค่ะเอามาฝากมาตอนท่านผู้ชมผู้ฟังคือเก่าเนาะค่ะ งวดที่แล้วตัวเลขเพิ่นบ่เข้าเนาะค่ะกะ มีแม่ เอฟ ซี ทั้งจันทบุรีค่ะเพิ่นโทรมาเลยเพิ่นอยากให้แอดมินลงเลขผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะเป็นเลขอันเพิ่นเป็นเลขหางเดียวค่ะ ค่ะแอดมินกะ ขอขอบคุณคุณพ่อเด้อค่ะใจดีที่ให้แนวทางมาลงทั้งช่องเจศิ Channel อะค่ะขอให้คุณพ่อมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ ค่ะที่ขาดบ่ได้แอดมินก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง เจ ซี Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการหาตัวเลขแนวทางเด็ดๆดีๆมาฝากมาตอนท่านผู้ชมเนาะค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นเลขของผู้ใหญ่ใจดีงวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมเนาะค่ะ เลขออกสี่ห้าสามเนาะค่ะเพิ่นให้เจ็ดเก้าสามค่ะถือแต่หลักหน่วย เพิ่นบอกเอาไปรวยๆค่ะถือแล้วบ่ต้องเอามาให้พ่อเด้อเพิ่นว่า ให้เอาไปทำบุญกันพ่อบอกค่ะ งวดนี้พ่อก็ให้มาแล้วเนาะค่ะ แอดมินจะเขียนให้เบิ่งเนาะค่ะ เลข ผู้ใหญ่ใจดี วันที่ สิบหก สิงหาคม หกหกเนาะค่ะ เพิ่นจะให้เป็นเลขสามตัวเนาะค่ะงวดนี้เพิ่นเพิ่นให้มาสองหางค่ะท่านผู้ชม เพิ่นให้มา เก้า แปด ห้า เก้า หนึ่ง สอง พ่อบอก ขอให้รวยรวย ค่ะท่านผู้ชม มักบ่ค่ะ เลขผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะ งวดประจำวันที่สิบหกสิงหา สองห้าหกหกค่ะ เพิ่นให้เก้าแปดห้า เก้าหนึ่งสอง ค่ะ กะถ้ามักกะจัดขัดกะผ่านจังวาเนาะค่ะกะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดค่ะท่านผู้ชม กะบ่มีไผรู้ว่าเลขสิออกตัวใดเนาะค่ะ ค่ะ กะ แอดมินกะขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ฟังเนาะค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะมีสุขภาพแข็งแรงค่ะมีการงานเจริญรุ่งเรืองค่ะ เหตุงานก็ขอให้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานเนาะค่ะ ให้มีเงินมีทองใส่บ่ขาดมือเฮ็ดหยังบ่พอสิได้ก็ขอให้ได้เฮ็ดหยังบ่พอสิรวยก็ขอให้รวย นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนเงินล้านค่ะจนกว่าสิพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะคลิปนี้ก็ต้องขอสวัสดีค่ะ